ออกเดินทางค่ะวันนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์เราจะออกเดินทางไปหาเที่ยวพาทุกคนไปหาเที่ยวเก็บผักกันเนาะค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ถึงตรงไหนก็ตรงนั้นเนาะค่ะมื้อนี้จ้าพี่น้อง ตรงนี้ต้อก็มารับมาดามบ้านนานะคะ ที่แฟลตนะคะ ตอนนี้จอดรถรออยู่ค่ะพี่น้อง ดูวิวไปเรื่อยๆค่ะ ดูวิวข้างหน้าเนาะค่ะแล้วต้อกับสิพาทุกคนดูวิวไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดมุ่งหมายเนาะค่ะ วันนี้เราไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมาย แต่จะพาทุกคนเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนชมบรรยากาศ แล้วก็บรรยากาศอ่าชนบท ในช่วงฤดูใบไม้ผลิในช่วงดอกไม้ออกของสวีเดนนะจ้า ไปนำกันจ้า ทุกคนมานี่มาเจอแล้ว ผักเสี้ยนค่ะทุกคนค่ะ ก็ได้ผักเสี้ยนป่าแล้วค่ะพี่น้อง เจอผักเสี้ยนป่าค่ะพี่น้องต้องให้สามีจอด จอดรถเก็บนะคะ ถึงสิออกดอกก็อ่อนอยู่ เจอดงผักเสี้ยนป่าจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ดงผักเสี้ยนป่าของเราจ้ะผักเสี้ยนสวีเดนนะพี่น้องค่ะ รสชาติแซ่บคือผักเสี้ยนบ้านเฮาคักๆนี่ล่ะจ้ะเอาไปคั้นส้มแบบโบราณนะคะ จริงๆต้ออยากหลีเอาใบมันจังซี่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ หลีเอาใบไปคั่นส้มซี่แหม น่าจะได้เนาะเพราะว่ามันอ่อนอยู่แหมพี่น้องจ๋า อู้เบี้ยน้อยมันเต็มอยู่ค่ะคุณเบี้ยน้อยเกิดเต็มอยู่ ดูค่ะ เอฟ ซี อาจจะได้ยินเสียงรถเนาะค่ะเพราะว่าต้อเก็บอยู่ริมนี่ค่ะอยู่เทิงคูจังซี่เนาะจ้ะ พุ่นมาดามเพิ่นมาแต่พุ่นแล้ว ดูวิวไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เก็บอยู่มุมนี้เนาะค่ะมันจะเป็นมันจะเป็นร่อง อู้ทางพุ่นเป็นเต็มเลยค่ะพี่น้อง ลงมุมไปทางนั้นเต็มอยู่ต้องไปเก็บเอา เอิ้นมาดามแป๊บนึงก่อนมาดาม วันดูสิมันถึงมันจะเป็นดอกก็ได้ ทุกคนดูเยอะมากค่ะ เต็มไปหมดเลย เป็นดอกก็เอานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า เราไม่มีโอกาสที่จะได้เยอะๆแบบนี้ หูเยอะมากค่ะทุกคน ถึง ก็ไม่ช้าเกินไปนะ ก็ยังได้อยู่ ต้องเสียไปขั้นส้มนะคะ มาดามเอาถุงไปไหนแล้วอ่ะ มาดามเป็นคนถือถุงนะคะ มามากับมาดาม มาดามบ้านนาของเรา <laughs> มาหาเก็บผักไกลมากค่ะพี่ เอฟ ซี มาเก็บนำกันกับต้อเด้อพี่น้องเอ้ย มาหยาวนำกันจ้ะ ถึงสิเป็นดอกก็โอเคอยู่เนาะจ้ะ เก็บได้อยู่ค่ะ อู้เป็นดงเลยพี่น้องค่ะ เป็นดงเลยค่ะ เสียดายมันออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังอ่อนอยู่จ้า